ตอนนี้แดยังกึมก็ปอกทุเรียนไปบ่นไปโมโหไปนะฮะ
ไปหายากันยุงมาเร็วๆมาจุดนี่ยุงมันกัด
คือ <laughs> ประเด็นคือปอกทุเรียนไม่เป็นนะท่านผู้ชมทุกท่านนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปซื้อของเขาเดียว
แดยังกึมก็เลยปอกไปบ่นไปบอกว่าคราวหลังถ้า
อยากปิดร้านก่อน
มีทุเรียน
ไว้ว่าถ้าซื้อเขาบ่ปอกนะว่าเขาไปอยากซื้อนะมันสตะได้มันสตะมันเรียงเงือบลายจู้
แน่บ่ แน่บ่ให้เขาปอกให้ บางหันบ่ให้เขาปอกให้แน่เขาบ่ได้แซะจังซี่ไดเขาสิเอาทีเดียวเขาเอามือแงะออกเลยมันสิได้เลยได
นี่เด้เงะบ่ได้เด้เพราะว่ามันเป็นทุเรียนดิบมันยังไม่สุก
โอ้ยเจ้าผ้าดิบ
อืม
โอ้ยบ่น่าผ้าก่อน
มันบ่มีอันสุกเด้อนี่เด้อทุเรียนนี่
อย่าเพิ่งพาเด้อสั่น
อีหยัง
เสียดายมันมันบ่ทันสุกดี
เต้นโอ้
มันบ่ทันพร้อมกินเดี๋ยวไปซื้อถูกมาให้ก่อน แป๊บนึง
เดี๋ยวเฮาสิ
อ่ะ
เมื่อก็เมื่อก็เด้อแม่ดอง
อืม
อย่ามา
วิอยู่กินทุเรียนนำกันบ่
บ่บ่บ่กินโลดเคยสิอันนี้กินดูอยู่ ไอ้ บ่หยังดอกลูกอันมันสิกลับมื้อใดมันสิโพสต์มาจากประเทศนอก
อืม
มันสิมาจากนอก
ตอนนี้ก็ทำท่าเหมือนจะได้แล้วนะท่านผู้ชมทุกท่าน คือผมเห็นแกะมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว
จะไรกว่าทุเรียนบูเจีย
บียาสไหน
เออบูเจียอะไร
แน่ไม่อย่าปกไปมาเจิง
มันก็บ่ยากใจล่ะ
มันบ่ได้ยาก
เออ
มันยากแต่คนปอกนี่ละ
อยากได้เมียเมียคนถือกล่องนี่แหละ
เออ เราเหมาสวนมาเลยนะท่านผู้ชมทุกท่าน
เละเราเลยมาเว้ย
มาบื้นทุเรียนกรอบ
อุ้ยบ่ทันถูก
ทุเรียนมันยังดิบอยู่
เอาไว้หลายมื้อ
บ่ได้หนูบ่กินได้ย่ายบ่กินทุเรียนเละบ่กินทุเรียนสุก นี่หนูกินแบบนี้
บ่ เออ
คุณลาไว้ให้เขาสองหน่วย
แกะยากมากเลยท่านผู้ชม เพราะว่ามันดิบ
เอาก็ทุเรียนมันมัน แข็งอยู่
มันยังมันยังไม่สุกนะ
อืม
มันเป็นยังดิบๆอยู่ มันยังแข็งๆกรึบๆอยู่ นะครับ
เขากินเท่านี้เหรอ นี่อันนี้
ว่าแต่สิอยู่นำลูกแม่ดองกันคือเมื่อนำ
ไม่ได้เจ็บเอว
เจ็บแอว
เออ
นี่ก็จังขาเด้นี่ย่างกระเปิดกระปะ
ตื่นมาเมื่อเช้านี่ ลุกจนบ่อยากได้เจ็บเอวได้กิน
ตอนนี้
เออ
ข้าวได้กินยาสองเม็ดจังเศร้า
ยุงกัดนะท่านผู้ชมทุกท่าน
ยังโทรถามเอา
หม้อไฟกันกลมๆไปแล้วจะเหมาะกันนะ
ก็ต้องลดตัวนะ
ที่ดึงก้อนให้ทำขาดง่าย
อ่ะ ก็เอาหลอดไฟมานะ
ยังไงมาเท่าไหร่กันได้
ไหน ทุเรียนภูเขาไฟนะท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะถูกใจ นะครับ
ใช่นะ
นี่ โอ้ ใหญ่มากเลย
เอาให้
โอ้ ลูกใหญ่เลย นะครับ
ให้มันเสร็จก่อนใส่ถ้วยเยอะๆมันถึงจะสวย
อ่ะ โอ้โห ลูกใหญ่
มันให้เคลียร์ไป
แต่ แต่
ของโปรด
แต่ว่าเสียดายเนาะ
ของโปรดอะไรมันดิบหนูกินเป็นแล้วทุเรียนดิบน่ะ
น้องบุ๋มกับน้องโบกินไม่เป็น
เจ้าพาเร็วโพด
น่าเสียดายเนาะ
นาสิพาหน่อยๆก่อนหน่วยใหญ่บ่ทันสุก
อะ เอ้า กินเป็นด้วยเหรอ โอ้โห
มารู้ได้หน่วยหน่อยเลยหาเบิ่งมืออื่นเถอะละ
อันนี้ลูกเดียวป่ะนี่
น้อยๆก็ได้หลายมื้อหนึ่ง
อ๋อ อันนี้ผ่าไปแล้วครึ่งลูก
พึ่งพึ่งครึ่งไม่ถึงครึ่งไหนนั่น
อ๋อ มันจะจะมีอีกสองภูนะนี่เนี่ย
เออยังเหลือสองสามคู่
โอ้ อันเดียวนี่ไม่ใช่เป็นกิโลแล้วบ่นี่
เออ
กิโลกว่าเลยเนาะ
โอ้ลูกนี้
ไม่เกิดเลย
ถึงนี่
เนาะเกิดสมัยนี้ในปลูกกิโลเออเนาะ
เป็นกิโลแล้วมั้งนี่ ลูกเดียวนี่
คุ้ม
โอ้ แข็งโป๊กเลยเนาะ
ขออนุญาตแข็ง
ได้ได้ยังกึมชอบแบบนี้นะท่านผู้ชม เป็นไง แข็งไหม
แสดงว่าเมาสวน
เออ อย่าจิ้มแรง อย่าจิ้มแรงเดี๋ยวมันเละ
อย่าจิ้มอย่าจิ้ม
เมาสวน
ยังไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวรอปอกก่อน นี่คือการเอ่อ
ปอกเรียน
ปอกทุเรียนที่แสนทรหดนะ
อะไรตะไม่เป็นสมัยเลยตะ
ไอเอฟซีเล็กพูด
อืมอะไรสมัยอันจีนนะ
ผู้ชำนาญการปอก
คือ
อะไรเกาะ
ทุเรียน
ประเด็นคือทั้งยุงกัดนะท่านผู้ชม
เออ ผู้ชำนาญบุรีได้เยี่ยมได้เรียงกลับกว่าไหน
ผู้ชำนาญการปอกทุเรียนคือแดงจังเฮิม
ยุงกัดนะ
ไข่ดอก
คือผมเห็นเขาปอกอ่ะ เขาปอกประมาณ ประมาณนาทีสองนาทีก็เสร็จเนาะ
ผู้ชำนาญการปอกทุเรียนแดงจังคือปอกลูกหนึ่ง ตกสองชั่วโมง
ห้าชั่วโมงอ่ะ
อันนี้ปอกตั้งแต่เรามาแล้วเนี่ยยังไม่เสร็จเลยนะท่านผู้ชม
พอปู
ถ้าถ้าผมถ่ายน่าจะต้องต้องขึ้นไลฟ์สดเลยนะ
พอปูค่อยบอกว่าผู้ชำนาญการแกะทุเรียนห้าชั่วโมงไม่ได้กินลูกหนึ่ง
เขาต้องใส่ถุงมือนะ ปกติเขาจะใส่หาอะไรแข็งๆมาใส่
ไม่ใส่ถุงมือก็ได้ผู้ชำนาญการ
เอาผ้าก็ได้
อีตอกมันต้องใส่แต่ว่าอีตอกมันชำนาญแห้งเลยอีตอก
ของค่อยสบู่หมดแล้วนี่ค่อยแกะ
เอาผ้า
<laughs> ทุเรียนนี่
ต้องเอาผ้ามารอง
แม่เดี๋ยวไปกล้องที่ดีบัดคี
ผู้ชำนาญการปอกทุเรียน กว่าจะเสร็จยุงล่อลูก
นี่นะท่านผู้ชม
แม่น้องบอกปอกกิน
เป็นลิตรแล้ว
ฮะ
แม่น้องบอกปอกได้
แม่น้องโอบอกได้
แม่หนูปอกได้เหรอแม่หนูอยู่โรงพยาบาล
เออแม่หนูอยู่โรงพยาบาล
แม่หนูจะปอกได้ยังไงล่ะ แค่แรงจะเดินไปห้องน้ำยังไม่มีเลย
แต่แม่เริ่มเดินได้แล้ว
อ๋อ แม่เริ่มเดินแล้วแล้ว เออดีแล้ว
แม่ก็แม่ก็หายแล้ว
เอาละบ่ตา ยัง ยังครับ
ทุเรียนภูเขาไฟนะท่านผู้ชม
ต้มไก่อยู่โอ้
ลูกบอกอะไรอะไรยังไม่จุกเลย
เออก็ยังไม่สุกดิคนกินไม่สุกอ่ะเออ
หนูหนู หนูกินทุเรียนเป็นไหม
หนูหนูกินสุกหนูกิน
ป่นไก่ป่นกบ
ฮะ หนูกินอะไรนะ
สุก
กินจุก
เออ
หนูกินจุก
กินทุเรียนจุก
หนูไม่ตินอะไรนี่น่ะ
อ๋อ หมักลิ้นใหม่ให้
ฮะ
เฮ้ย
เรื่อง
แต่ก็ยังจะกินเหมือนเดิม
เราเริ่มแก่เรียบร้อย
หนูกินอะไรนะ
แก้อยู่ ฮะ
หนูกินจุกหรือกินเด็ก
อีแก้บอก
ตาแก่ถือ
กินจุก
ตาตาแก่แล้วถือตาแล้วเลยไม่อยากแก่
หนูกินจุก
กินทุเรียนจุก
ว่าถือตา บ่บ่แม่ตึกละ
จะ
เพราะว่าบ่จะให้
เมื่อคืนมาได้นอนกับเพื่อน
มีกินเหล้าได้จึงนอนกับหลาน โอ้ เมื่อคืนนี้ว่าจะนอนแล้ว มีกินเหล้า
นี่นะท่านผู้ชมทุกท่านการปอกทุเรียนนะน่าจะใช้ระยะเวลาประมาณสามชั่วโมงนะ
ก็เห็นได้ล่ะ
เขาเขาออกนอนอยู่ทุ่งนาดิเนาะไปไหม
เออ ไปนอนทุ่งนาไหม
ไปนอนหน้านั่นแหละ
เออตากับยายจะออกไปนอนเฝ้างัว
ไปนอนนา
ก็กินเงินห้าง
พ่อหนู เออ
ทุเรียนภูเขาไฟนะท่านผู้ชมทุกท่านก็คงไม่ได้กินง่ายนะ ก็น่าจะเอ่อ น่าจะประมาณสองชั่วโมง
โอ้คือไม่ได้พระมัน
ผู้ผู้ใดไปอยู่หุ่นเปิดบ่
เจ้า
เบิด มันอยากให้ผัวเพิ่นไปอยู่
อะไรกับปันโรทุเรียนจีน
เออก็แม่นแล้วเนาะพอได้คุยกันแน่
ในทุเรียนกรอบ
บ่แม่นมันอยู่มันก็บ่ฮู้เมียนหยังให้หมู่เพิ่นดอก
อันนี้ อันนี้อากีสมัยใหญ่
ฮู้ขี้มันหยัง
ตอนนี้ยุงก็กัดนะท่านผู้ชม
ฝนก็หาลายสิตกอีกแล้ว
เป็นไร
โอ้มาไม่ตัวนะ
ห่วยมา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 ก่อนยังก่อนเบรกก่อน
อ้าวตัวนี้ขาดครึ่งนะ
ลองชิมดูก่อนนะจ๊ะ
ตัวนี้ขาดครึ่ง
ว่าแล้ว วันนี้เนี่ย
ใช่แล้วบอก
ที่เขาแล้วมันลงสนามมา
อืมแอมอะไรเอ่ย
หืม
แอม
ยายกึมบอกอร่อยนะท่านผู้ชม ชิมแล้วอร่อยดี
เอ๊ะมาทำกับมาเกียทุเรียนเกลาะนะอ๋อไปลองชิมแล้วนะอ๋อ
เราคนใหญ่ไหน มือคนใหญ่สองคนเลยเราไม่เมาเลย
นะมีชิมเล็กน้อย
ทำกับมาเกียทุเรียนเกลาะ
พอแล้ว เรากินแล้วก็โบแก้บ่
ทุเรียนจีนก่อนนึกกันชิม ยายาชิมแล้วทุเรียนเกลาะนะ ชิมไปดู
อืม รสชาติพอได้
เนาะ ไงมา
โอ้ อร่อยดีนะท่านผู้ชม สมแล้วที่มันโลละร้อย อ่า โล ถ้าเขาไปขายแถวบ้านเราน่าจะประมาณ
บทน้องโบยนะเนี่ย
โลสองร้อยกว่าเนาะ
เออประมาณนั้นแหละ
เกียในเกียใน
แต่ แต่ว่าถ้าไปซื้อหน้าสวนเรา
รอตอนรอตอนมันยังไม่ติด
เราจะได้ซื้ออยู่ประมาณโลร้อยแปดสิบนะท่านผู้ชม
ตาตายไหม
หน้าสวนก็ขายร้อยยี่ร้อยสามโอ้ร้อยสี่ร้อยห้า
เจิงทุเรียนนะเจิงทุเรียนจีนดังอะยายเสียเปรียบ มาเจิงทุเรียนนะ
เจ้าเราก็เสียเปรียบ
ไม่เจียมาด้านอ่างกันโชว์ ลงเจิงทุเรียนกล้อเอามาเจียบุญดุน
อย่างเล็กเจอเงินโตจีนนู่นแล้ว
อามาทานา อามาทานาจีนเหรอ เราเสียละ
ไม่ต้องเจิงทุเรียนจีนเจิงทุเรียนกล้อ
ตอนนี้ก็
เรียกลูจีเทบุ
อ่ะ ประมาณนี้นะท่านผู้ชมทุกท่าน ก็คงไม่ได้กินง่ายนะ ก็น่าจะประมาณสัก เที่ยงคืนนะ ตอนนี้อ่า
วันนี้ได้กินแน่นอนเลย
ตอนนี้ทุ่มหนึ่งนะ ประมาณเที่ยงคืนค่อยมาถ่ายกันอีกทีนะท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม
ปันชน